อะไร สมควรยาวๆโอ้สวัสดีทุกคนครับสบายสบายเลยทุกคนขอบคุณที่เป็นห่วงแต่ว่า สบายสบายเลยนะเพราะว่านี่ทำงานไหวทำงานไหวแพ้ท้องก็ทำงานไหว
มาตอนท้ายแต่ top form
ส่วนใหญ่จะเป็นแค่เวลานั่งรถจะเวียนหัวแค่นั้น แม่ดีใจแม่ดีใจ
เน็ตดีอยู่นะเนี่ย
หนูคิดว่าแม่เขาดูออกแหละแต่ว่าเขารอให้หนูพูดไง เขารอให้หนูพูดเองเขาดูออกแหละแต่เขาไม่พูด เขาดูออกแหละคนโตอ่ะเนาะทุกคนคนโตผู้หลักผู้ใหญ่เขาผ่านการมีลูกผ่านร้อนผ่านหนาวมาแล้วเขาดูออกหมดแหละแต่แค่เขารอให้เราพูดแค่นั้นเองทุกคนก็ต้องใจเย็นๆนะทุกคนก็ต้องใจเย็นๆ เย็นๆน่ะใจเย็นๆเลยแล้วก็ถ้าไม่รู้จะพิมพ์อะไรก็พิมพ์ว่า ยินดีด้วยค่ะแค่นั้นพอเนาะ แค่นั้นพอ ไม่ต้องโชว์เก่งว่าฉันรู้ฉัน นู่นนี่นั่นไม่เป็นไรไม่ต้องขนาดนั้นนะทุกคน ไปหาคุณหมออีก2 อาทิตย์ อีก2 อาทิตย์จะรู้เพศที่แน่นอนค่ะอีก2 อาทิตย์แล้วเดี๋ยวถ้ายังไงเดี๋ยวจะคืบหน้ายังไงจะบอกทุกคนนะครับ
ขอดูอีกทีหนึงก่อน
เห็นแล้วหนูงงเงีย หนู ร้องไห้ง่าย ทุกหนูอะ ร้องไห้ง่ายเหมือนใครรู้ปะ เหมือนแม่หนูอะแค่พูดขอบคุณค่ะเขาก็จะร้องไห้แล้ววะบนเวทีอะแม่หนูเขาก็ร้องไห้ง่ายหนูก็ร้องไห้ง่ายบ่อน้ำตาตื้น บ้านหนูบ่อน้ำตาตื้นทั้งบ้านน้าหนูที่เป็นแฝดขึ้นไปรับไหว้ก็บ่อน้ำตาตื้น <laughs> ก็เป็นว่าไลน์นี้แค่จะบอกว่าขอบคุณทุกคนที่ร่วมแสดงความยินดีนะคะขอบคุณทุกคนนะคะ ขอบคุณนะคะขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณทุกคนมากๆเลย พี่แนทมาแล้วค่ะพี่แนทมาถึงแล้ว ก็ทุกคนลุ้นทุกคนลุ้นให้เป็นผู้ชาย ทุกคนลุ้นให้เป็นผู้ชาย